มึงไปอยู่มึงไปอยู่กับไอ้จุกสักเดือนหนึ่งได้ปะ
ทำไมอะพี่จุกกลัวผีเหรอ
ใช่มึงกลัวปะ
ไม่กลัวครับ
เออนี่ไงเราเจอแล้วเราเจอแล้ว
เนี่ยผู้กล้า
ผู้กล้า
แต่ผมอยากเห็นจริงนะผมยังไม่เคยเห็นเลย
เอ้ยเอาดิ
ผมอยากเห็นจริง
ห้องกูเลยไอ้จุก
เอาดิ
ไม่อะพี่ราคาอะไรได้เหรอ
สุด ไอ้
ดีๆพี่จุก
เฮียกูอยากเห็นเฮีย
จะไปรับรถ1.0ก่อน
ไอ้เฮียละไอ้ตา
แล้วเดี๋ยวกูไปรับรถ1.0ก่อน
โอเคครับลุง เออนั่นแหละ
อะไรอะอะไรกัน
เกมเนี่ย
อะไรกันอะ
มันจะไปนะครับโลมันจะให้ผมอยู่1 เดือนคนเดียว
เออเหมือนแบบจังหวะนี้แหละมึงอบรมตัวเองเว้ยมึงจะโตเป็นผู้ใหญ่ได้ถ้ามึง
แล้วมึงจะรีบทิ้งกันไปไหนล่ะ
โตผู้ใหญ่ได้แต่กูจะโตโดยที่มีเสียงระฆังมึงไม่กูไม่ได้
อะไรนะลุง
มึงจะรีบทิ้งมันไปไหน
เอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว
ไม่มึงจะรีบทิ้งมันไปไหนมึงไม่อยู่ให้ไปครบสัญญาก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ล่ะ
เดือนเดียวเองเดือนเดียวเอง
ไม่เกี่ยวเดือนเดียวมันก็เยอะ
5 เดือนแล้ว
มึงก็ทนอีกสักเดือนสิสัตว์
โอ้ย
ทนมา5 เดือนแล้วก็ทนอีกสักเดือนสิเฮียแค่เสียงกระดิ่งเอง อ่ะมึงถ่ายคลิปมาให้กูดูเดี๋ยวกูจะเชื่ออะ เวลาไหนมึงรู้เวลาเดียวกันไม่ใช่หรอมึงถ่ายคลิปมา
มาอยู่ด้วยกันดีกว่ามา
ไปทำเฮียอะไรกู
คืนนึง
ทั้งชีวิตกูไม่เคยนอนบ้านคนอื่นเลยเซิร์กทั้งชีวิตไม่เคยนอนบ้านคนอื่นเลย
ไอ้จุกมึงขึ้นมานอนกับกูคืนนี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูขออนุญาตเดี๋ยวกูไปเอาไหม
อะไร
เดี๋ยวกูไปเอาไหมล่ะ
ไปมันต้องอยู่ทั้งคืน
อ่ะเดี๋ยวอยู่ทั้งคืนเลยเดี๋ยวอยู่ทั้งคืนเลยถ้าไม่มีเฮียอะไรหลายเซิร์ก
อ่ะเดี๋ยวถ้ามีอ่ะ
แล้วถ้ามันไม่มีอ่ะ ถ้าวันนั้นกูไปแล้วไม่มีอ่ะ
เอางี้ รอให้ผมย้ายของให้เสร็จก่อนแล้วถ้ามาท้าได้ท้าทายได้
ไปท้าทำเฮียอะไรไอ้สัตว์
ตรงนี้มันเหมือนมาท้าทายแล้ว
ไม่ได้ท้าทายแต่มันน่าจะไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไรหรอก
เออมันไม่มีอะไรไอ้เหี้ย
แล้วจ๋า
บนบ้านมิตี้ใหญ่นี่หว่า
ยังไม่จบเรื่องผี
ไม่ก็นั่นแหละจุกมึงอยู่คนเดียวในจังหวะ
ในวิทยาศาสตร์แล้วนะเซิร์ฟความกลัวจะทำให้มึงคิดภาพหลอนไปเองหูมึงอาจจะได้ยินแว่วไปเองทางวิทยนาฬิกามันเก่าหรือเปล่ามันเลยมีเสียง
เออ ไม่คือผม
งั้นเดี๋ยวกูโทรหาหมอปลาไปดูให้ไหม
ลุงเชื่อผมดิเนี่ย มันจะดัดนิสัยไอ้จุกได้เชื่อผมผมต้องเสียสละการเสียสละของผมจะทำให้จุกโตขึ้น
เสียสละเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์
จริงๆลุงเชื่อผมดิ มันจะโตขึ้นใน1 เดือนนี้เชื่อผมดิ จริงๆถ้ามันอยู่คนเดียวอ่ะมันจะโต
เรื่องอื่นเชื่อได้แต่เรื่องนี้ขอไม่เชื่อแล้วกันนะเซิร์ก
จุกที่กูทำเพื่อมึงนะเว้ยคือมึงจะโตขึ้นแน่นอน1 เดือนนี้ แต่ไม่มีใครว่ามึงได้เพราะว่ามึงจะแบบว่านิวจุก1 เดือนนี้มึงก็คือนิวจุก ขยะก็ทิ้ง เตรียมน้ำเข้าตู้ซักเสื้อผ้า ไม่นอน ใน stream เนี่ย นิวจุก1 เดือนนี้ เฮ้ยเฮียอะไรไอ้สัส
ถ้ามึงไปก็คืนเงินมาด้วยนะถ้ามึงไปกันเลยอ่ะก็คืนเงินกูมาด้วยนะกูเป็นคนเสียตังค์
มันจะครบแล้วผมนับแล้วผมมาตอนนี้ผมมาตอน
ไม่สมมติถ้ามึงไปและไอ้จุกมันไปอ่ะก็ให้จุกคืนเงินกูด้วยนะถ้างั้นอะจุกกี่หมื่นวะประมาณ60,000
เชื่อกูเดือนนึงกูมานอนเล่นเป็นเพื่อนได้เอางี้
นอนไหน
มานอนเล่นเป็นครั้งคราวได้
เดือนละครั้งเหรอมาที
กูไม่อุดหนุนทุกคืนกูไม่ไหวจุก
ไอ้สัสมึงเอาไอ้จุงไปอยู่ด้วยไหมจุกเดี๋ยวคุยกับไอ้จุงให้
ไม่มา
เปลี่ยน
จุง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 อยู่เปล่าจุง
ลุงอยู่ดาดฟ้าลุง
เข้าไปตามไอ้จุงมาหน่อยดิอ่ะเดี๋ยวกูหาเพื่อนอยู่ให้มึงไอ้จุก
นายคุยกับหมอแล้วอ่ะหมอบอกว่าจะโดนวินัย
โอเค
ถ้าแบบไม่มีการตกลงกัน
พระจีไหมพระจีไหม
ไหน
ไม่มึงต้องดูสัญญาสัญญามันกี่เดือนมึงต้องดูสัญญาเราต้องเอาเงิน
เดือนเดียว
ไอ้เหี้ยเรามัดจำเขาไปเท่าไหร่นะ60,000ป่ะ
30,000เนี่ย
เดือนเดียวลุง
30,000ก็เงินเหมือนกัน
ใกล้แล้วไม่เดือนเดียวด้วยไม่เดือนเดียวด้วย
เฮ้ย60,000 แล้ว60,000แล้ว60,000เอ้ยใช่วะ
60,000
ไม่กี่วัน22 วันเนี่ยก็เดือน6แล้ว
ไอ้จุงมึงไปอยู่กับไอ้จุกได้ปะสักเดือนหนึ่ง
ฮะ
ตอนนี้มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่กับใครอะ
ผมอยู่กับพ่อครับพี่
มึงไปอยู่มึงไปอยู่กับไอ้จุกสักเดือนหนึ่งได้ปะ
ทำไมอะพี่จุกกลัวผีเหรอ
ใช่มึงกลัวปะ
ไม่กลัวครับ
เออนี่ไงเราเจอแล้วเราเจอแล้ว
ผู้กล้า
ผู้กล้า
แต่ผมอยากเห็นจริงนะผมยังไม่เคยเห็นเลย
เอ้ยเอาดิ
เอาดิเลยไอ้จุก
เอาดิ
ไม่อะพี่ราคาอะไรนั่นเหรอดีๆพี่จุก
เฮียกูอยากเห็นเฮีย
เอาไอ้จุกเนี่ยเดือนเดียวไอ้จุกมาอยู่ไอ้จุกได้หลายเดือนนึง
พี่จุกพี่ไม่เคยเล่นเหรอแบบ
เดือนเดียวมึงเล่นกูหลอนเลยกูไม่กล้าอยู่บ้านเช่าไหนเลยนะแล้วมึงเล่นอย่างเงี้ยไอ้สัส
ไม่เป็นไรพี่
เดินเข้าไปห้องไอ้จุงนะไอ้จุงกำลังเล่นอยู่เว้ยไอ้จุกมึงจะหลอนเลยไอ้สัตว์แล้วไอ้จุกมันทำอะ
เออแล้วผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันเมาหรือว่ามันโดนผีเข้าไม่รู้เลยอาการมันอะไอ้เหี้ย
ไอ้มึงชวนดึงด้วยเลยจุงถ้าวัน
เอา
มึงหาเพื่อนอ่ะปอดเต็มปอดนะบอกกันนะ
ใช่ผม
เต็มปอด
ชิวเลย
เออนั่นแหละไอ้จุกเดือนเดียวได้ยินไหมเนี่ย
เออมึงอยู่ได้อยู่แล้ว
โอเค
โอเค
ตรงนี้กู
ไม่ถ้ามึงเหงามึงให้จุงมาอยู่ด้วยดิเป็นเพื่อน
ให้ผมแวะเวียนไปหาได้พี่ใกล้
เออเห็นไหม
มันถึงเวลาแล้วเว้ยจุกที่เราต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะ6 เดือนมานี้เราก็ผ่านมรสุมอะไรมาเยอะเว้ยจุกแต่มึงไหว1 เดือนมึงไหว
กูก็อยากรู้เหมือนกันบ้านผี vs บ้องเนี่ยมันก็จะเหนือกันแค่นั้นเอง
เออพี่จุกเผลอไม่ใช่แบบพี่เมาพี่คิดว่านอนคุยกับผมแต่ผมหลับไปแล้วไม่เอานะพี่
ไวจัดเนาะแป๊บเดียว6 เดือนแล้วอะไอ้เหี้ย
เออโคตรไว
โคตรไวสัตว์
ผ่านมาครึ่งปีแล้วโคตรไวอ่ะ
เซิร์กมีแชทกูพิมพ์ว่าเซิร์กย้ายไปเขาอาจจะตามเซิร์กไปก็ได้นะ
โอเคจะไปอุดหนุนที่บ้านนู้นต่อใช่ไหม
ใช่
อางี้จุกถ้าเกิดกรณีนั้นเดี๋ยวกูกลับมาอยู่กับมึงด้วยเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
ผมว่าไอ้หน่วยก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่น่าจะยงชุนให้ผมอยู่ตอนเนี้ยน่าสคริปต์เกาะแตกอยู่อ่ะ เด้งหนึ่งใส่อ่ะผมบอกเลย ไม่นี่ทำเพื่อไอ้จุกเลยจุกเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย1 เดือนเนี้ยจะทำให้มึงโตขึ้น จุก
ไม่เกี่ยวเลยไอ้สัตว์
เพราะว่ามึงจะ active ตัวเองไงเพราะว่าแบบมึงจะรู้ว่าเอ้ยเหี้ยกูจะไม่มีที่อยู่ละกูต้องทำงานแล้วกูต้องไอ้นี่แล้วกูต้องขยันแล้ว เนี่ย
เกี่ยวเลยตัดสุดท้ายก็สัญญาก็1 เดือนอยู่ดี
เอ้ามึงมามึงก็จะระเหยกับชีวิตมึงไม่ได้แล้วไงถูกต้องไหมล่ะ มึงจะแบบมาบ้างไม่มาบ้างอะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามึงต้องการเงินไงเพื่อไปใช้ชีวิตต่อในดาบหน้าถูกต้องไหมล่ะ แล้วพอมึงทำปุ๊บเนี่ย
เออเห็นด้วยนะ
มึงก็จะเปลี่ยนไปละพอมึงเริ่มทำตัวเองดีละมึงเดือนต่อไปมึงก็จะเป็นคนใหม่ คิดแบบนี้เหมือนเดิมมึงต้องแบบ ดิ้นรนอ่ะ ใช่ไหมล่ะจุก
เกี่ยวอะไรกับเรื่องผีเนี่ย อะไรเรื่องผีเนี่ย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเราก็รบกวนลุงมานานแล้วครึ่งปีแล้วจุก จะรบกวนเขาไปตลอดเลยไง
ไม่ก็กูหมายถึงว่าเรื่องผีเนี่ยกูหมายถึงว่าเรื่องผีเนี่ย อะไรกับเรื่องผีเนี่ยมึงย้ายออกว่าเรื่องผี
อ่ะมึงนอนลงไหมล่ะอ่ะกูถามเนี่ยแค่มึงฟังเนี่ยมึงนอนลงไหม
นอนลง
อ่ะก็มึงก็อยู่ได้งั้นมึงก็อยู่ได้ดิมึงก็กลัวอะไรอ่ะ
เออถ้างั้นพี่ก็อยู่ได้ถ้าพี่หลับลงอ่ะ
มึงก็กลัวไหม
ถึงว่าทำไมเซิร์กมันแบบว่าไม่นี่เลยอะไม่ค่อยนอนไม่ค่อยหลับไงเออจริงนะ
เออนอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่เต็มอิ่มนอนไม่เต็มอิ่ม
ขนาดกูเข้าไปกูยังรู้สึกบางเวงเลยอะตอนเดินขึ้นบันไดอะไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลยสัตว์ วิ่งขึ้นเลยนะกูอะ
ซอยเลยอะซอยตีนแตกเลยอะปุ๊บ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 เลย
เออเดี๋ยวแม่งโคตรมืดอะ ประหยัดไฟเกินไอ้เหี้ย
ประหยัดไฟยังเงินเดือนยังค่าไฟ9,000อะจะเป็นลม ลุงไม่ไปรับรถแล้วนะ
เออลืมเดี๋ยวไปก็ได้ เดี๋ยวคุยก่อน กำลังสนุก
สนุก
เอาอย่างนี้ตอนแรกกูว่าจะอยู่เป็นเพื่อนมึงแต่กูว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอยู่ดีเว้ย
ลุงตอนเข้าอยู่ได้จุดธูปบอกเขาไหมวันพระได้ทำบุญไหว้พระให้เขาหรือเปล่า
เพราะงั้นกูรีบไปเติบโตก่อนดีกว่า ไปก่อนได้เปรียบเว้ยจุกมึงเคยได้ยินป่ะ
ลองทำดูเขาอาจจะแค่มาดูว่าใครมาอยู่นะครับ
ถ้าเริ่มก่อนอ่ะ โอกาสจะสำเร็จไวกว่าเพราะงั้นกูขออนุญาตไปเลยกันพรุ่งนี้
ไม่รู้อ่ะไอจุกไปอยู่ผมไม่ได้ไปอยู่อ่ะประเด็น
กูมีรถมาด้าสองคู่ใจกูด้วยดิพร้อมสตาร์ทออกจากบ้านอ่ะ
<laughs> แล้วของการเสื้อผ้า
ไม่ต้องรอ เออไม่
แล้วคอมอ่ะ
พอพอลุงพอ เฮ้ยแต่เอาโต๊ะไปด้วยผมชอบโต๊ะนี้มากเลย
เอาแล้วจุกไอเซิร์กมันจะกำลังจะย้ายหนีแล้วให้กูไปช่วยไหมเซิร์ก เดี๋ยวเอาไปคืนนี้เลย
ช่วยอะไรเอาย้ายของไม่ได้
ช่วยยกของไง เฮ้ยใกล้ๆไม่ต้องเกรงใจเซิร์กจะได้ไปไว
อะไร โอเค เนี่ยแหละมันคือบททดสอบการใช้ชีวิตของมึงจุก จริงๆคือเอาเงี้ยไอ้แจ็คกูมองว่าไอ้แจ็คอะพยายามสอนมึงไม่ได้จริงต้องใช้ไม้แข็งกับมึงละกูเนี่ยจะเป็นคนเสียสละนี่เอง
ไม่ได้ อยู่ได้ก็อยู่ได้แล้ว
เออ มึงมาแน่บอกให้เดือนนี้มึงเปลี่ยนเป็นคนใหม่แน่นอน ถ้าไม่มีกูอยู่อะ ตัวป้า
บางครั้งเจ้าที่เขาก็อาจจะมาดูนะครับว่าใครของแฮดแฮดอยู่ในที่เขาลองให้
แล้วถ้ามีคนแซวมึงเรื่องนี้มึงจะอยู่ได้ไหมเนี่ย หรือว่าที่จุดได้ไหมเนี่ย
แล้วได้ไง
จุกกระซิกจุดธูปบอกเขา
แล้วได้ไง
อำมึงอะ
ดู
พี่จะหล่อนไหมเนี่ย
ไม่ถ้ากูกลับบ้านกูอำมึงจัดหนักแน่กู
เออ
ไอ้เหี้ย
บอกเลยแต่ตอนนี้กูพูดไม่ได้บ้างไง กูกลัวเขาไม่พอใจ แต่ถ้ากูกลับบ้านเมื่อไหร่แล้วก็กูใส่ดักเลยนะจุกเออ อยากไม่พูดอะไรหรอก ไม่พูดอะไรหรอกแต่ว่า
กูว่ามึงพูดหมดชัวร์ไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยตอนมึงถ้ามึงไปอยู่อีกหลังหนึ่งแล้วอะ มาแน่
แต่มึงไหวแต่มึงไหว
กูบอกเลยว่า กูบอกว่ามาแน่จุกมาหากูแน่ว่าโดนผีหลอก
เจอกูพี่
เราไม่ทำอะไรเขา
แต่แมวพี่หรือเปล่าพี่จุกแมวพี่ไปทำอะไรหรือเปล่า
เออ
เหี้ยแมว
เออสี
จริงไอ้เหี้ย
มึงโซนเหี้ยอะไรปะวะ
ส้มอ่ะยิ่งซนด้วยนะพี่
ไม่ทำอ่ะไม่มีเลยไม่มีอะไรให้ทำเลย
แมวมึงนี่ไปเรื่อยแล้วโต๊ะเตอะเหี้ยปีนมั่วซีซัวไปหมดไอ้สัตว์
เออ ปีนมั่วอะไร
เอาแล้วเขาก็จะหลอกเจ้าของแมวเขาจะไปหลอกทำไมอ่ะ
อ้าวผลกระทบไหมพี่ อยู่ด้วยไง
พูดหลายครั้งนะเรื่องแมวเนี่ยควรเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงเถอะ แต่รู้สึกกูรู้สึกไม่สบายอ่ะเจ็บคอมากเลยเฮียตอนเนี้ยติดไข้ละ100%เลยชัวร์ป้าบ พูดแล้วเหนื่อย
ดูปกติใคร
ไม่กูติดไอเอเตอร์ไง ติดจากไอกัสไอกัสอ่ะกินไอ้นี่เดียวกันไง แบบโดนน้ำลายไง หมายถึงแบบกินเหมือนกินอันเดียวกันอ่ะ ไม่คิดหรอกผมบอกผมมา ไม่คิดหรอกไม่คิดหรอกไม่ต้องกลัว แกบอกเฉยๆว่ากำลังจะป่วย
โอเคนะจบ
เออ
โอเค
ถ้าวันไหนมีปฏิกิริยาอะไรพี่ทักมาบอกผมก็ได้ผมไปอยู่ด้วย
มึงเป็นอย่างงี้กูก็สบายใจ
ไปอยู่เป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าจะมีใครตามผมมาด้วยหรือเปล่า
ไม่มึงยกคอมไปเลยมึงยกคอมไปเลย
โอ้โห ไม่เป็นไรพี่
ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจไหมจุก
มึงไม่ได้อยู่กับเมียมึงเหรอไอ้จกไอ้จง
ไม่ได้อยู่กับพี่กลับบ้านไปแล้วครับกลับมาทำงาน
อ๋อ จุกเอ้ยเหี้ยลำบากว่ะ
เอออยู่6 เดือนนี่มีเงินเก็บบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
เออกูก็ไม่มีเหมือนกัน
<laughs>
ควรมีนะค่าเช่าบ้านก็ไม่จ่ายจ่ายแค่ค่าไฟจริงๆควรมีนะ
อี อีเอ
แต่จุกเนี่ยควรมีนะถ้าไม่เอาเงินไปเที่ยวกับเมียน่ะกับผู้หญิงเนี่ย
ไม่ผมว่าไม่มีทั้งคู่ลุงแม่งอีสปอร์ตทำผมพวกผมเจ็บจัดเลย จริงแล้วจุกเนาะ
ใช่
มึงมีเซิร์กจะมาแหล
เออ ไม่มีผมไม่มีนั่นเงินหนี้ลุง เงินหนี้ก็คือเงินหนี้
ถ้ามึงบอกเงินหนี้นี่แสดงว่ากูก็ไม่มีเลยสินะ กูว่าจะไปขายเสื้อผ้าแล้วนะรู้ปะเนี่ยเสื้อผ้าที่กูใส่อยู่น่ะ กูจะลื้อมาขายให้หมดแล้วเฮียจะไปจ่ายหนี้ไงสัตว์
ไป
น่าจะได้ล้านกว่าบาทอ่ะ
โอ้ ขายก็เดี๋ยวก็ซื้อใหม่อยู่ดี จะขายเลย
มันจะได้โละไงเพราะว่าออฟไวท์ตัวใหญ่มันเยอะเกินว่าจะขายอยู่
มีแบบรองเท้าไหมครับแฟนรองเท้าไหมครับ
โอ้รองเท้าเขาแต่ละคู่อย่างบ้าเลยอ่ะ
รองเท้ายังไม่ใส่เลยสัตว์ มึงจะซื้อเหรอขายนะเอาไหม
ต้องใส่ไซส์อะไรครับ
8.5
โอเคน่าใส่ได้ครับ
แต่ไฮอะใส่9
โอ้ครบ9.50ครับลุง
โหไอสัตว์
ตีนมึงใหญ่ออกมาตัวนิดเดียว
ถ้าจะใส่ไอ้แตะคีบตอนเด็กๆบ่อยของพี่ตีนมันบาน
เฮ้ยใครจะเอาซื้อออฟไวท์บอกนะขาย ลุงเอาปะ
เอาไว้ผมไม่ค่อยเล่นครับลุง
มีดีออบูเบอรี่ก็มี ซีรีนก็มี โอเอ็มก็มี อยากได้อย่าง
มีเป็นเข็มขัดไหมครับลุงเข็มขัด
เข็มขัดไม่เคยใส่ไม่เคยอ่ะมีแต่เข็ม
ใส่แบบใส่เกงวอร์มใช่ไหมครับ
ใช่ มีหุ่นเข็มขัดลูกเสือเอาปะ
ไม่เป็นไรครับ
ตีหัวคนแตกอยู่นะ
ผมเคยล้มแล้วหัวเข็มขัดกระแทกอยู่ครับ
ใช่ ใช่ดิ
ไม่รู้ไปรับรถละเดี๋ยวมา
โอเค
เจอกันทีก็ได้ไปร้านเกมในตี
เอาง่ายๆนะลุง
ไม่ไอ้นี่ไอ้อะไรนะ
เอาง่ายๆอันนี้สาระ อันนี้กูจะบอกวิศวะท่านหนึ่งเขาบอกเขากล่าวไว้ว่าไม่ใช่ทุกปลั๊กที่จะมีไฟและไม่ใช่ทุกใจที่จะมีรัก
โอเค ได้ไงต่อ ก็มันจากไหนคำคมอ่ะ
พี่ตีเดินไปไหนพี่ตี
โอเค
พี่ตีจังหวะนี้แหละที่พี่จะไปรับวงการได้
ไอ้นี่แหละ
ลุงจะไปหารถละ โอนโปรรอที่อยู่เนี่ย
น่าจะไปเอารับรถแป๊บนึงแล้วก็ไอ้เซิร์ฟกำลังแยกกับไอ้จุกแล้ว
ผมบอกเลิกมาแล้วพี่ ผมไม่รู้หรอกว่าแฟนมันบอกเลิกไหมแต่ผมอ่ะบอกแยก
อะไรนะอะไรนะเซิร์ฟอะไรนะ
ผมไม่รู้หรอกว่าแฟนมันบอกเลิกไหม
แฟนมันบอกเลิกไหม
แต่ผมเนี่ย บอกแยกทางกันมาแล้ว มันถึงเวลาที่ผมกับจุกต้องแยกทางกันแล้วพี่ พี่พอจะรับเพื่อนรักผมไปเลี้ยงได้ไหมล่ะสัก2 เดือน
ถ้าเชียงรายกูมีบ้านว่างๆนะกูให้มันไปอยู่นะไอ้สัตว์
ไม่ให้เอาบ้านพี่เลยเนี่ยพี่
บ้านมึงไง
แค่คนเดียว
ใช่แค่คนเดียว
เฮ้ยเอาไหมล่ะจุกเอาไหมมาอยู่เชียงรายไหมล่ะ มันมีบ้านข้างอยู่เป็นบ้านเลยของมึงมึงก็อยู่คนเดียวเอาบ้านพี่ไปหา
ไปอยู่กับผีเหมือนเดิม
ค่าเช่าถูกในเชียงรายค่าเช่า
ไปอยู่กับผีเหมือนเดิม
ถูกจริงๆเป็นบ้านเลย
ค่าเช่าถูกจริงจุกในเมืองเยอะแยะเลย
เดี๋ยวพี่ช่วย 500
เอาดิ
500
ไม่มันอยู่ไกลหัวหินไง
เชียงรายถูก
โอ้โหเหนือสุด
แต่มันบิน
เหนือใต้เลยนะ โอ้โห
แต่บิน
ออกนี่มึงต้องข้ามน้ำข้ามภูเขาข้ามทะเลเลยนะ
ต้องขึ้นเครื่องบินเลยนะรอบเนี้ย
เหี้ยโคตรไกลเลยแก๊ปนี่
คือ ลงหัวหินไม่ได้ด้วยนะต้องลงไอ้นี่สุวรรณภูมิก่อนหรือลงไอ้เนี่ยว่าดอนเมืองด้วย
เมือง
ยี่เหนื่อยจัดเลยนะ
นี่เรามีไอ้อะไรนะ รันเวย์
สนามบินประจวบ
มันลงไม่ได้มันลงได้หรอสนามบินประจวบลงได้หรอ
เดี๋ยวบอกจะสั่งให้เขารวมลงเลย
ลงไม่ได้
เขาโบกธงแดงให้
ไม่ได้นะมันลงไม่ได้มันของพวกทหารพวกอะไรไอ้ควาย
อ้าวแล้วใครบอกว่าไม่มีวะ
มีก็เฮียอะไรสัตว์ ก็ถ้าพูดอย่างเงี้ยกูบอกเลยเขาค้อก็มีรันเวย์ไอ้สัตว์ไอ้เฮียกูก็อยากบินไปยุเขาค้อไอ้เฮีย
มึงก็ไปกูไปขอพ่อแม่เขาว่าให้เขามาอยู่เชียงรายด้วยดีก็จบ
ไม่เอาพี่
เออ
มึงจุกมึงว่ามึงช้ำป่ะเช้าก็เรื่อง
ผมจะไปแบบเที่ยวเหนือลงใต้ไปทุกที่ผมไม่ได้พลาด
ไอ้จุกมึงว่ามึงงงป่ะวัน
แต่กูก็อยากเห็นนะว่ากูก็อยากเห็นนะสมมติแบบว่าวันหนึ่งที่แบบว่า มึงไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมึงจะไปอยู่ไหนอันนี้กูอยากเห็นจริงๆนะจุก ว่ามึงจะไปอยู่ไหน อยากเห็นเหมือนกันว่ามึงจะเอาไงแบบว่าถ้ากูไม่ได้ช่วยแล้วอะไรประมาณนี้หมายถึงไอ้ตรงเนี้ยนะไอ้เรื่องบ้านอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงอยู่ตรงไหนกัน
อยู่แบบเดิมแบบลงหาบ้านส่งบ้านเช่า ใกล้ตัวหาให้
เออเช่าประจวบก็ได้นะไปเช่าอยู่ประจวบก็ได้
ลุงอ่ะเขาเอาให้เราอยู่เพื่อให้เราอ่ะมีเงินเก็บเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอยู่ดี
ถูกต้องอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วอยู่ดีกูก็คงไปช่วยมึงตลอดไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
ใช่
แล้วเก็บได้เท่าไหร่แล้วพี่จุกจาก
ไม่ได้
ที่นี่
ไม่ได้เลย
โอเค
นี่ไงมึงขอบางซุปดิบางซุปเนี่ยเอาจุกไปเลี้ยงหน่อยดิ
ไม่รู้จักเขาเลยลง
ให้มันไปแพ็คของก็ได้
เลี้ยงเขาอีก
ให้มันแพ็คของทำงานเนี่ย มีหน้าที่ปะ
มีกระป๋องแถมด้วย
มีลูกน้องให้รับสักคนไหมเอาจุกเนี่ย
ลูกน้องอย่างมันจะไหวเหรอลูก
เห็นไหมจุกแค่นี้ขนาดเขาเพิ่งมาเขายังรู้จักนิสัยมึงเลยอ่ะเห็นปะ ว่ามึงขี้เกียจขนาดไหนเนี่ยจุกเอ้ยจบแล้วไอ้เหี้ย จบแล้วจุก
แต่กูเชื่อว่ะแต่กูเชื่อว่ะพี่ติดแต่ผมเชื่อนะว่านี่มันคือหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทำให้จุกโตขึ้นไป
จริงเห็นด้วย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 
คือเหตุการณ์นี่แหละที่จะทำให้มันคิดได้
กูคุยกับไอ้เซิร์กหลายวันแล้วจริงๆเรื่องนี้ เห็นด้วยเห็นด้วยนี่แหละจุกมึงจะเปลี่ยนไปเดือนนี้มึงจะคือซุปเปอร์ไซย่าเลย
เดือนนี้แล้วเหรอ
วันพรุ่งนี้
เชียงรายก็ไม่มาเสียดายยัง
พรุ่งนี้แล้วเนี่ย
พรุ่งนี้แล้วไอ้เซิร์กจะไปพรุ่งนี้แล้ว
มันวันนี้แล้วแหละพี่วันนี้แหละ
แต่ไม่บอก
ไม่เก็บของแล้ว
บอกเขาก่อนอาจจะอยู่อีกคืนนึงต้องบอกเขาก่อน แต่ก็น่าจะไปได้เลยเพราะว่าห้องผมไม่มีใครยุ่งอยู่แล้ว
โอ้ยเฮียมึงไปถ้ามึงแบบว่ายังไม่ไปนะไอ้เซิร์กเขาเอามึงหนักแน่ไอ้เฮีย บอกเลยมึงจะย้ายแล้ว เขาเอามึงหนักแน่ กูกล้าพูดเลยเขาเอามึงหนักแน่คืนเนี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยมึงโดนเซ็ตหย่อแน่
เดี๋ยวเขาก็ตามไป
อยู่เช้าตลอดนะงงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมี ยัน
เขาน่าจะตามเซิร์ฟไปแล้วเขาผูกพัน
มากพี่ไม่พี่ติยังดังออกมาเลยช่วงเสียงระฆังเต็มเลย
เออ
น่าเล่นเคาน์เตอร์ พาตีใช่ป่ะพี่ติ
แต่วันนี้คืนนี้ยิงมดปะเนี่ยยิงมดปะเนี่ย ไอเกมเมื่อวานที่พี่ตินะชวนเล่นอ่ะน่าเล่น
เออไป ไอติใจมันไม่อยู่แล้วมันอยู่โซนโฟป่ะ
เออ ทิ้งเรา ทิ้งลุง
มึงทิ้งให้จุกเลยเซิร์ฟไอ้สัตว์อย่าพูด
มันไม่ได้ทิ้งพี่จะช้าจะเร็วก็ต้องจากกันอยู่ดีพี่จะให้ผมไม่ลุงเลี้ยงตลอดเลยไง ฮะอันนี้คือผมไม่ได้ย้ายไปไหน
กูก็ไม่ได้ทิ้งกูก็ไม่ได้ทิ้งเลย กูทิ้งอะไรกูยังอยู่
ถูก
ไปเอา
แต่อันนี้คือเรื่องที่ทำให้จุกโตเว้ยพี่ตีบางทีคำพูดอะ
คิดมากจิตปรุงแต่ง
มันต้องไอ้นี่
ใช่จิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่ง
พูดไปเลยก็พูดไปเลยเป็นผีเด็กมึงเตะคว่ำเลยบอกเงี้ย
เออ
ไม่มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มันไม่เกี่ยวนี่แต่ผมอยากจะย้ายออกตั้งนานแล้ว
ใช่เซิร์ฟมาคุยกูแล้วว่าจะย้ายออกแต่กูไม่ให้มันย้ายตอนแรกอ่ะ แต่ตอนนี้ปล่อยแล้ว เลยกับมันได้นี่แล้วไปใหญ่
ใช่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เรื่องความรักก็เรื่องนึงเรื่อง
เซิร์ฟจะไปไฟใหญ่อะดิ
เชียงรายยินดีต้อนรับนะมีบ้านอยู่
กันมันก็เศร้าอ่ะ
เอาดีๆเอาจริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย
เออพี่ผมบอกพี่บอกทีผมกำลังไม่ผมว่ามีวิธีอยู่ว่า
ไม่ไปอยู่กับพี่เปาก็ได้ไปอยู่กับพี่เปาก็ได้
เอาวิธีอะไรเล่ามาดิเล่ามาดิ
ผมแค่ไม่ผมว่ายังไงมันก็ต้องเช่าบ้านไงลุงแต่ผมแค่อยาก กำลังคิดว่าผมอยากไปอยู่ไหนไง
ไอ้เหี้ยตัวตึงสารยาเราต้องแยกกันแล้ววะไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ
นี่แหละแล้วกลายเป็นเชียงรายเต็มตัวกันแล้ว
ผมแค่กำลังคิดว่าผมจะไปอยู่จังหวัดไหนดีอะไรเงี้ย
เชียงรายอะจุก
มึงจะไป
เชียงรายผมไม่คุ้นเลย
มึงไม่อยู่แถวนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวคุยไก่กัมนี่ไง ไอ้สมว่าไอ้สมมันมีอยู่
มึงต้องเอาความคุ้นด้วยวะมึงทำงานอยู่ที่คอม
แพงเหรอ
มึงก็อยู่แต่บ้านปะวะ มึงจะเอาคุ้มอะไรไอ้จูกูถามเนี่ย
ไม่มันผมต้องดูราคาด้วยพี่ต้องดูว่าตัวเองไหวด้วย เพราะแต่ก่อนถ้าผมอยู่อะผมจ่ายแค่5,000เองนะเช่าบ้านเดียวอะบ้านเช่าชั้นผมอะโคตรถูกเลยนะ
กูกำลังจะตาย
เชียงราย5,000
อาหารหมดตรงนี้
อ้าว
ชุบปะ ชุบแล้วจะไอ้นี่วะ
อาหารหมดอาหารหมด ต้องน้ำเกลือ
ไอ้เชี่ยกูเริ่มเป็นแบบไอ้แจ็คไร้สัตว์ไอ้เหี้ย
วัดอยู่วัดหนึ่งนะมันยังว่างอยู่
ไปอยู่กับไป
เป็นเด็กวัดเนี่ย
ไปอยู่กับพระจีไหมล่ะพี่จุกไปอยู่กับพระจีไหมพี่
ไอ้จุก ว่านะเว้ย ไม่มีอะไรดีกว่า เดี๋ยวกูค่อยจัดหนักมึง เดือนหนึ่งอ่ะมึงว่าถ้าเดือนหนึ่งมึงจะผ่านไปได้วะ
ได้กูอะชิวแล้วกู ไม่เคยยุ่งแล้วเขา มึงไงไอ้สัตว์มึงอะเจออยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กูรอเล่น
แล้วยืนนิ่งเลยไม่มีใครชุบลุงเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออไหนพอก่อนไหนเอาอาหารให้
อ๋อ ไปอยู่กับหมอปลาไง
มาเพื่อให้มันมีเหตุผลที่มันจะต้อง ไอ้นี่ย้าย
ไม่เว้ยจุกเราต้องถามตัวเองก่อนเว้ยว่า เป้าหมายเราคืออะไร
เลยนะครับลุง
ก่อนที่เราจะย้ายอ่ะ
กินทันไหมสัตว์ไหนเฮีย
เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอ่ะชอบแบบไหนเว้ยหรือว่าอนาคตอ่ะเราจะมองไปทางไหน
ไหนเรียกหมอก็ได้ครับพี่แป๊บ
ก็ลงไปไว้ตรงนั้นสิ
ได้ครับได้
ทำไมกูรู้สึกว่ากูอยากแดกข้าวตอนกลางคืนอีกแล้ววะไอ้เหี้ย
ถ้าโจทย์ตรงนั้นน่ะยากแค่ชาวบ้านบ้านแม่งก็ติดกับชาวบ้านเขาช่องเขาแล้ว
แต่จะเริ่มกลับมาอ้วนละ ฮอทดอกหมดยังอ่ะ ที่ซื้อมา2 อันอ่ะ โอเคโอเค
ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวมันก็ตามมาด้วยราคา
แต่ หาถูกยากไงก็ต้องหา
ผมจะกลับมาอ้วนแล้วสัญญา
มางัดธนาคารไปนะต่อไปมันน่าจะมาโอเคมางัดเราไปไหมเอแซบอะไปปะ อยากเล่นไหม งัดอยู่ธนาคารบ้านเราน่ะเอแซบ
ไปเล่นกันหน่อย
ได้หมดได้หมดได้หมด
เริ่มงัดแล้วนะมันเริ่มงัดแล้วนะมันเริ่มแก้ puzzle แล้วตอนนั้น
ไปเลยเข้าเลยไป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 เลยน้องไปหาอะไรทำหน่อยเว้ย
แล้วลุงล่ะพี่
เอาหมอ
ลุงไปส่งโรงพยาบาลปะล่ะ
โอ้ไหนส่งจีให้หมอแล้วครับ
รถแปดนะไม่ล็อก
ไม่ถ้างั้นก็ชุบแล้วให้ลุงกินอาหารทานมาแล้วก็ชุบใหม่อีกรอบหนึ่ง
อะไรลองอ่ะ
ใช่ไหนลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
ลุงอ่ะ
ไอ้นายกูแดกไม่ทันหรอกมึงยังสรรหาชุบนะไอ้สัตว์
ลุงตื่นมาลุงปั๊มยาแล้วลุงกินข้าวเลยนะครับลุง
ทันเหรอไอ้นาย
ตอนไหนเคยทำในทันนะครับพี่
โอเคมึงทันยังไงวะมึงตอบกูซิสัตว์มึงทำยังไงมันทัน
ออกไปโรงพยาบาลเลยง่ายกว่า
ได้ครับได้
รีเฟกพ่อมึงกูยังเปิดกระเป๋าไม่ได้เลยเฮียเปิดกระเป๋าก็ตายแล้วไอ้สัตว์
อันนี้ให้นายเอาไปใช่ไหมครับพี่
รีเฟกเฮียอะไรสัตว์กูเปิดกระเป๋ากูก็ตายแล้ว